สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะมาฟีฟ่าลาซีเช่นเคยครับทุกคนก็ช่วงนี้ก็ขยันทำคลิปนิดนึง <laughs> มันมีคอนเทนต์ให้ทำครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะมาทำเป็น full team ทีมใหม่ๆเลยนะทีมปีอะไรวะ Free Agent นะครับอ๋อตัว Free Agent เหรอก็จะมีปีโร่นะที่ stat เยอะสุดนะแล้วก็ซาตันแล้วก็เลวานดอฟสกี้นะครับที่ stat เยอะสุดนะครับก็จะมี3ตัวลองมาก็106ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะโคเซ่นี่ก็อยากใช้อยู่นะทุกคนเอ้ยเราจัดเลยไหมจัดเลยไหม แต่ FP เยอะมาก FP ไม่น่าจะพอนะผมว่านะ Kaka ก็พันบัลลักนี่ก็น่าจะเล่นดีนะผมขอใช้โคเซ่แล้วกันผมซื้อมาก่อนเลยมีตัวเดียวแผนใช้เป็นแผนเดิมนะครับเจมิสมิลเนอร์ Kaka ก็อยากใช้อยู่เหมือนกันนะตัวนี้ก็ถือว่าเล่นดีมากนะครับเนมันยาวีดิชแต่ FP เยอะกองหลังเราน่าจะได้ต้องแบบลด FP นะเมสซี่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะผมก็อยากใช้เหมือนกันตัวไหนดีไปทีละตำแหน่งแล้วกันนะขอดูกองหน้าก่อนงบ 20,000M นะทุกคนลืมบอกเลยงบ 20,000M นะครับหลุยฟิโก้ไม่มีเมสซี่ไม่มีโอ้มันมีตัวอยากใช้เยอะเลยเนี่ยเอโต้เวนลูนี่เนี่ยอยากใช้นะครับเปโดน่าจะถนัด2เท้าหรือเปล่าถนัด2เท้านะฟองลิเบลลี่เหรอโอลิเบลลี่ไม่มีขายครับรุดฟานิสเตอรอยครับด็อกบาร์ ปีกไม่ค่อยมีว่ะปีกไม่ค่อยมีตัวแบบจวดๆอ่ะรุดกุลลิตไม่ต้องสืบครับคือเล่นดีทุกปีครับเปโดก็ความเร็วก็106 speed ต้น109นะเอาเปโดแล้วกันปีกขวาใช้ใครดีครับ เจซุสนาบาสเหรอรุดกุลลิตนี่น่าจะต้องใช้ครับขาดไม่ได้ครับคือใช้บวก1พอนะแต่งบเราเยอะอยู่นี่ <laughs> งบเยอะอยู่นะเอาตัวนี้มาลองใช้ดูแล้วกันนะไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยนะตัวนี้เอนริกมากิตยานนะครับก็ Kaka มาจัดเลยแล้วกัน ไม่พูดว่าทำเพลงครับ ไป ตอนนี้กองหน้าเราน่าจะครบแล้วกองกลางมา2ตัวกองหน้าครบมากิตยานน่าจะถนัดซ้ายอุ้ยถนัดสองเท้าเหมือนกันเลยถนัดสองเท้าเหมือนเปโดโรดิเกสเลยนะครับโอเคตอนนี้ FP เรายังเหลืออยู่นะ CDM ครับกองกลางตัวสุดท้ายไม่น่ามีอ่ะดูทรงแล้ว น่าจะต้องโยกตำแหน่ง CM ก็คือกุลลิตเอาเล่นกลางรับกุลลิตเล่นกลางรับแน่นนะทุกคน เกมลุกก็ดีนะตัวนี้เล่นดีนะตัวนี้ยิงไกลดีนะโอ้โหยิงไกล110เลยเหรอนี่อยากลองว่ะลองหน่อยไหมลองหน่อยนะตัวนี้น่าเล่นนะแคมเบลกับวิดิชนะครับจัดไปโซแคมเบลไม่มีขายด้วยซ้ายแบ็กซ้ายมีตัวเดียวนะใช่ไหม2ตัวกับฟานันโฮนะแต่ไม่มีขายนะ ไม่มีผมว่าผมขี้เกียจเอาไปตีนะไม่ใช่อะไรอ่ะ ลองเนสต้าไหมจัดดูนะจัดดูเลยแล้วกันเพิ่งหมดไป 4M เอ้ย 4,000M โอเคมาสำหรับงบของเรานะที่ตั้งไว้ 20,000 ที่แรกนะ <laughs> ก็ใช้ไปประมาณ 7-8,000M นะแล้วก็มูลค่าทีมก็ 10,000M เพราะว่าตีบวกคายวอลเกอร์กับเกป้านะเมื่อกี้นั่งบวกชิมหายบวก5ไม่ติดเลยนะขี้เกียจครับไม่ใช่อะไรก็เลยเอาแค่บวก3พอ <laughs> อ่ะดูจากตัวแรกนะครับ โบนัสมันตอนนี้มันยังบวกไม่ครบนะครับเพราะว่าผมยังเตะไม่ครบนัดนะครับยังเตะไม่ครบนัดเลยนะเป็น ID ที่ผมปั้นขายเองนี่แหละนะครับใครที่อยากได้ ID M ล้วนก็ทักแฟนเพจมาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับมาดูที่ตัวแรกครับเปโดโรดิเกสนะครับผมไม่รู้นะผมขายแบบนี้ผมจะโดนแบนหรือเปล่าอันนี้ผมก็เสี่ยงอยู่แหละนะครับแต่แน่นอนนะครับคือสะอาดแน่นอน ID ผมไม่ได้มีการโอน M ไม่ได้เรียงไม่เรียงอะไรเลยนะครับ คือผมเล่นเองนะครับ manager 10 นัดเตะเอง 5 นัดอะไรประมาณนี้นะครับ ปั้นวันละ 3 ID นะครับ อ่ะโอเคเปโดโรดิเกสนะครับถนัด2เท้าครับผมตัวนี้มิโลสลาสโคเซ่ตัวนี้อยากใช้มากนะ ก็เลยจัดมาเลยนะครับ แล้วก็เฮนริกมากิตยานะครับเป็นปีกขวานะถนัด2เท้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็กองกลางตัวรุกครับผมใช้เป็นริคาโด Kaka นะครับ ตัวนี้ก็เล่นดีมาก ตัวนี้อยากใช้ส่วนตัวเลยยิงไกลดีมากครับเนี่ย111 เลยนะฮาคานฮาโลฮักกูนะครับท่านผิดขออภัยด้วยนะ ชื่ออ่านยากชิบหาย รุดกุลลิตครับเป็นกลางตัวรับนะครับ เล่นได้2เท้านะ ตัวนี้เท้าขวา Kaka เท้าขวานะครับ ตัวนี้เท้าซ้ายนะแบ็กซ้ายตัวนี้แพงสุดที่ผมซื้อแล้ว 2,200M นะครับเนสต้า 1,000M นะครับที่ซื้อมานะ ความเร็วไม่ค่อยมีนะทุกคน ความเร็วไม่ค่อยมีเลยเนี่ยมันยาวิดิชความเร็วก็อ่อนดอยมากนะครับ ส่วนปีกไอ้แบ็คขวานะครับใช้เป็นคายวอลเกอร์นะครับผู้รักษาประตูเกป้าลิซาบาลาก้าซึ่งผมมีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะ ไปดูกันว่าทีมนี้มันจะ work หรือเปล่านะสำหรับงบน้อยนะประมาณ 8,000M อ่ะประมาณ 10,000M มาตีไปก่อน <laughs> ที่จริงไม่ถึง 10,000 หรอกนะ มูลค่าทีม 10,000 แล้วแหละ โอเคแป้นมันไอ้คีย์บอร์ดมันตัวเล็กนะ เจอบอทปะเนี่ยน่าจะเจอ bot นะทุกคน
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
น่าจะใช่นะ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
คีย์บอร์ดมันเล็กนะครับ คีย์บอร์ด
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
โน้ตบุ๊กนะทุกคน เสียงน่าจะดังไป น่าจะเจอ bot แหละเนี่ย ผมกดไอ้นี่ได้เลยนะครับ เอาลงมาเรื่องหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเสียงดังเกิน อุ้ย5 ดาวเว้ย ริคาโด Kaka 5 ดาว
และเขาก็ยิงเลยครับ
ซัดด้วยซ้ายผมนึกว่าหายครับ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดเลยครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับ
ปั่นโค้งๆด้วยซ้ายครับผมมิโลสลาสโคเซ่ครับ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับประตูครับยอดเยี่ยมเลยครับเกมรุกอยู่ด้านขวาครับและเขา
เอาเรื่อง เนี่ยใช่เลยครับ ผมออกดีกว่า ออกมันจะเจอ bot เหมือนเดิมไหมอ่ะ มันก็ต้องเล่นดิ โชว์ประสิทธิภาพไม่เต็มที่ครับเดี๋ยวตัดไปตอน
จ่ายบอลไปซ้ายครับแล้วก็เดินหน้าฝั่งตรงข้ามแล้ว
แมตช์2เลยก็ได้ครับ เนี่ยวิ่งช้าๆแบบนี้ยังไงก็ bot นะครับทุกคน ผมยังไม่เคยเล่นเลยวะไอดีนี้
ว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
โค้งโค้ง โค้งโค้งแต่ไม่โค้งแต่ไม่เข้า อาคารคาโลฮักกู ชื่ออ่านยากชิบหายโอเค
ก็ ริคาโด Kaka
ไปแล้ว โคเซ่
พาบอลผ่านไปได้ครับ
ปั่นด้วยขวาอ๋อง่ายเกิน
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โลสลาดโคเซ่ ถ้าออกมันก็เจอบอทเหมือนเดิมใช่ไหม
บอลนะ
เราต้องเล่นให้จบก่อนนะ
เรียกได้ 2ลูกในเกมเดียว
เดี๋ยวตัดไปตอนแมตช์2เลยดีกว่า
ต้อง
เดี๋ยวคลิปยาวเกินครับทุกคน
แบบนี้ ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่าลูกนั้นแต่บอลไปตกใส่เท้าคนยิงนะครับ
แค่ตอนเลือกซื้อนักเตะก็นานแล้วที่เล่นแมตช์ที่แล้ว มากิตยานี่คือแย่สุดครับ
มันก็เลยเข้าประตูไปครับ
มากิตยานะ เล่นไม่ค่อยดีเลยนะ กับไอฮันคาอย่างอโลฮักกิวอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
คลาเรนซ์เซดอฟ
คือ AI ไม่ค่อยดีนะ ส่วนกองหลังยังไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่า บอทมันบุกไม่ถึงกองหลังเราอยู่แล้วนะคายวอลเกอร์
ฮาคานคาลฮาโนกลู
คายวอลเกอร์ก็เล่นดีอยู่นะทุกคน เอ้า เคยได้อยู่กุลิต ไปแล้ว เอ้า โคเซ่กูนึกว่าจะวิ่งไป
โคเซ่ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วครับ
ดูกุลิตรอแล้วนี่ ดูมันเปิดบอลเหินมาก
ประตูครับชกบอลออกมาได้ ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
Kaka ว่าจะปั่นสักหน่อยน่าจะยิงเต็มข้อวะไม่น่าปั่นเลยเมื่อกี้แต่น่าจะโดนบล็อกอยู่ดีอะเกมลุกมันไม่ค่อยดีนะทุกคนแต่เกมรับอะมันดีอยู่เฮ้ยเอ้ยล้ำหน้าอย่างเงี้ยไอฮาคานฮาโลฮักกริวอะไรสักอย่างเนี่ยเกมลุกไม่ค่อยดีเลยนะแต่เกมรับก็ค่อนข้างใช้ได้นะกองหลังถือว่าใช้ได้แหละโอ้ส่งบอลอะไรวะเนี่ยไควอลเกอร์กูยังชมอยู่เลยว่าเล่นดีเมื่อกี้
แต่บอลแบบไม่สนใจครับ หน้าไปก่อน โอ้เล่นเหนียวนะครับกับการเข้าไปแย่งบอลกลับมาเป็นของของพวกเขาได้ครับ
ไป
เปโดร
เฮ้ยทำไมมันส่งบอลไม่ค่อยตรงกันวะ ไปแล้วโคเซ่
โอ้เป็นการน่าจะผ่านไปได้นะครับ จังหวะนี้จริงเลยครับ
เรียบร้อยครับนิ่มๆครับบอกแล้วโคเซ่อย่างคมครับทุกคน
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ถ้าใครมีบวก5มาเล่นบวก5นี่โอ้โหโหดมาก นี่ขนาดบวก1นะ
บอลพุ่งตรงเข้าไปเสียบตาข่ายครับผู้รักษาประตูพยายามจะพุ่งไปแล้วนะครับแต่บอล
เนี่ยเห็นไหมวิ่งหาช่องแบบ โคตรเอาแทงทีเดียวคือหลุดอะ
จริง
อวยเกินไปแล้วกู
เป็นนาทีที่สุดยอดจริงๆครับดูลักษณะการยิงนะครับ
หมุนไปไหนล่ะเพื่อน ฟาวป่ะนี่บัวฟาว
ไม่ใช่ทักษะนะครับ มันเข้ามุมประตูเลย
เอาอะไรอะ
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้
ขอ
และ
ยิงด้วยซ้ายหน่อยละกัน
ไม่ได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ
ก็เกือบเหมือนกัน ไม่ผ่านเว้ยคิดว่าจะหมุนนะ
หนักนะครับแต่ ก็เป็นการเล่นแบบ
แต่กดไม่ติดครับแป้นมันตัวเล็กครับ
แฟร์ๆครับ จับโดนบอลนะครับ
ปุ่มมันตัวเล็กนะ เนี่ยหมุนไม่ติดครับ
พยายามที่จะแนวรับแล้วก็หาโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปให้ได้ครับ
ไม่ใช่อะไร ผมจะหมุนนะเมื่อกี้ หมุนไม่ติดครับไม่ผ่านโอ้ผ่านเฉยไม่ผ่านตัวนี้หรอก
ซีดลาซินัส
ไป คุณลิด ไม่ล้ำดิ เอาล้ำเหรอมันวิ่งผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ลูกนี้
ชิบหายแล้วโคเซ่กูมาเปิดมุม
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดเลยครับ และลูกนี้จริงเลยครับลูกนี้พลาดไม่น่าเชื่อครับ
<laughs> ปั่นแรงเกินครับว่าจะเล่นเสาสอง ปั่นโค้งๆอะไรเงี้ย
ดูนะครับฟุตบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
มาดิ
ต้องพยายามที่จะ
ฮาคาน
ตั้งเกมขึ้นมาให้ได้ครั้งครับ
ฮาคาน แล้วยิงเองเลยครับจุดโทษครับลูกนี้ <laughs> ใบแดงด้วย
ไปนะครับ
<laughs> ใครวะเนี่ยบาเลซี่เหรอ ใช่ด้วยครับ
การพุ่งเข้าไปเสียบอย่างนี้ถือว่าเป็นการเล่นอันตรายมากๆเลยครับ
ไม่โดนบอลเลยครับโคเซ่ต้องแฮตทริกแล้วจังหวะนี้
แย่นะครับเข้าปะทะจังหวะนี้ครับ โดนเป่าฟาวแน่นอน
มิโลสลาด โคเซ
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
่ไปครับ ถ้าบางทีผมเป็นนักสืบขออภัยด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอก
ยิงอย่างมั่นใจเลย ประตูที่สวยงามที่พยายามขยับเข้าไปที่
เป็นหวัดครับอย่าเพิ่งออกนะเพื่อนอย่าออกนะ ยังโชว์ประสิทธิภาพให้
ก่อนที่จะยิงเข้าไปได้นะครับ
คนดูยังไม่ครบเลยนะ
และเกมเปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจ
อย่าออกนะเพื่อนขอร้องเล่นให้จบแมตช์หน่อยเพื่อน ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 นะทุกคนมันไม่เล่นเลยเว้ยทุกคนโดนไป3ลูก
เลโอเนลเมสซี่
อ่ะกวนตีนวะเนี่ย
ดิดิเย
รอเขี่ยเองแล้วเล่นเลย เพื่ออะไรวะ มึงไม่เล่นอ่ะทำไมต้องให้ AI เขี่ยให้อ่ะ
และเขาก็ยิงเลยครับและดูครับลูกนี้พุ่งไปสุดเหยียดเลยครับ
เพื่อ วัยรุ่น คืออะไรไม่เข้าใจ ส่งไม่ค่อยดีเลยอ่ะ AI ส่งไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
ฮาคานเข้าฮานกรู
มาเองเลยละกันลิคาโด
ความสามารถของตัวที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
Kaka เอ้า
และจังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โห
เอ้า เอ้าติดอะไรเมื่อกี้ ไม่เข้าเฉยโอ้โหม้วนมาอย่างสวยครับหลุดหมดกองหลังเลยนะ สวยมากครับทุกคน
แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งลงเลยครับ
ปั่นโอ้โหชนเสา นึกว่าเข้านักเตะ5-6 ดาวนี่เล่นง่ายนะทุกคนบอกเลยกดท่าไหนก็ติด กดมั่วๆยังติดอ่ะ
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
ไปแล้วโคเซ่กู หมุนกลับมาให้ Kaka ฟิตเนส
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับและลูกนี้ยิงเลยครับ
ช็อต ใช่ป่าววะเขาเรียกว่าอะไรวะ rolling shot นะ
เป็นประตูครับ
กูไปจำ
ต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่านัดแรกจริงๆครับก็ต้องให้เครดิตทีม
ภาพวิชาภาพยนตร์มาแล้ว finesse shot เนี่ย
ที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
long shot เนี่ย
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
อุ้ยเฟาเฮ้ย
ผู้ ก็จะทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจตลอดแล้วนะครับตอนนี้
เกิน บ่เฟาได้ไง ออกมาทำไมเอ้า
โอ้โหแล้วลูกยิงของเขาลูกนี้ไปชนคานครับไม่ได้ประตูครับ
ไม่เข้าทุกคนจนคาน โอ้ยว่าจะตวัดยิงเทพๆไม่เข้าเฉย
ลิโอเนล เมสซี่ เปโดร
หมุนออกมาจังหวะนี้แล้วปั่นโค้งโค้งโอ้โหเปโดโรดิเกสอย่างสวยครับทุกคน
และเขาก็ยิงเลยครับเปโดรโรดริเกสทำได้ครับ
เฮ้ยทีมนี้มันก็เอาเรื่องอยู่นะ ไม่ใช่ขี้ๆนะทีมนี้ก็เอาเรื่องนะนะอันนะอันนะทำอะไรอ่ะ
สีสันเหลือเกินนะครับและก็ทุกคน
เปิดมานี่เลยทุกคนเดี๋ยวเดมิยาใช่เดมิยาวีดิตไหมเนี่ย ไม่ใช่ด้วยใครก็ไม่รู้
ซีโคลาซินัส
อ๋อแบ็กซ้ายยิงไกล
รับออกไปครับ
ติดบล็อกครับ
โจชัว คิมมิช
ติดกล่อง ติดกล่องคืออะไรอ่ะติดบล็อกเฮ้ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะเพื่อนเนสตานิคาโด Kaka หลบมาหนึ่ง
แล้วได้ลุ้นประตูครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ยิงด้วยซ้ายโอ้โห Kaka ผิวจัดอ่ะทุกคน โคตรผิวอ่ะ
ประตูได้อีกแล้วครับนี่เป็นลูกที่2ของเขาในเกมนี้นะครับ
Kaka ผิวมาก โอ้โคตรเทพเลยจังหวะนี้อย่างชอบ
สองเป็นลูกที่สุดยอดอย่างแท้จริง
ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย 6-0 แล้วเหรอ
จังหวะนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับและก็ไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
อย่างกับเล่นกับบอทครับทุกคน เอ้ากดผิด
ไปให้กับเพื่อนครับ
ผมจะกดไอ้ท่าหมุนนะ
ฮาคาน คาลฮานกลู
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดเลยครับ
ท่านี้ ตัวนี้ใช้ไม่ได้เหรอ ลองกุลิตยิงไกลดิ ผมไม่ได้เบา
เขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ
ตัวนี้ยิงไกลไม่ค่อยดีหรืออาจจะโดนไม่ดีก็เป็นได้อ้าวไม่เล่นอีกแล้วเพื่ออะไรพวกที่เข้ามาไม่เล่นเนี่ยผมถามจริงถามจริงก็เข้ามาปั่นเพื่ออะไรวะเข้ามาก็เพื่อแบบ
นะครับ7 นาทีสุดท้ายครับ
จะเล่นไอ้นี่แหละผมว่าเล่นเอากิจกรรมแหละแต่ไม่เล่นอ่ะมันเสียเวลาโคตรเสียเวลาเลยจริงๆอย่าหาทำเด้อนิสัยแบบนี้
เปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
มาแล้ว Kaka ส่งต่อเฮนริกมากิตยาน ม้วนมาหนึ่ง เปิดไม่ให้เปโดเอาเปโดกูอยู่ไหนอะเปโดยังไม่เติม ไม่ได้ดู minimap ครับ
โรนัลดินโญ่
มั่วไปก่อนแล้วคุณลิดกูได้ และเนตต้าเก็บตก อาคารกี่ดาวไม่ถึง6 ดาว
แล้วผู้ตัดสินก็ ให้ทดเวลาในครึ่งแรกใน 3 นาทีครับ
Kaka ก็ได้วะ
ริคาโด Kaka
Kaka มาก็ได้
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ปั่นด้วยซ้ายเอ้า มันไม่เข้าด้วยซ้ำนะเมื่อกี้ ยิงเบามาก มันยิงไม่แรงเลยแต่ทำไมมันจับบอลแบบนั้นอะ
โอ้ก็ต้องบอกว่าเสียใจแทนเขาเลยครับ
เอ้าไม่ดูหน่อยเหรอเพื่อนเอ็นลูโอเคจบสวะไอ้พวกสวะแบบเนี้ยเข้ามาไม่เล่นนะอย่าหาว่าผมด่าเลยคือมันเสียเวลาคนอื่นเว้ยถ้าไม่เล่นก็คือไม่ต้องกดนะครับขอร้องอ่ะโอเคเรามาสรุปทีมสำหรับปี FA ของเรานะครับปี Free Agent นะครับผม Free Agent นะครับก็ที่ชอบที่สุดเลยนะโคเซ่ยิงโคตรคมฝาช่องโคตรดีแม่งโคตรเอาริคาโด Kaka ก็โคตรเทพหมุนอย่างเก่งครับหมุนง่ายมากนะตัวนี้ก็5ดาวไม่ใช่วะตัวนี้4ดาวเองเหรอนึกว่า5มังกิตยาน4ดาว Kaka 5ดาวนะโคเซ่น่าจะ3ดาวเองมั้งฮาคานฮานโดฮักกิว4ดาวกุลลิต4ดาว ประมาณนี้แหละทุกคนที่ผมชอบเลยโคเซ่แม่งยิงอย่างคมนะตองชอบสุดเลย Kaka นี่แหละผิวมากที่5ดาว โคเซ่ก็คมนะตัวต่อมาตัวนี้ก็ค่อนข้างพลิ้วเร็วนะครับ ตัวนี้ยังเล่นไม่เข้ามือเท่าไหร่นะเนี่ย กุลิตก็ถือว่าใช้ได้ยิงแรงอยู่นะตัวนี้ยิงไกลดูยิงไกลมันยิงไกลเยอะมากนะแต่มันยิงเหมือนไม่มีแรงอะ่ะแล้วก็กองหลังเรายังไม่ได้เท่าไหร่เนาะสำหรับแบ็คนะตัวนี้ก็ถือว่าเติมดีนะเนสต้ากับวิดิตเอาอยู่ทุกตัวครับเคป้านี่ก็ไม่ต้องอะไรไม่ได้เซฟเลย <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปรีวิวปี FA นะครับงบ 10,000M นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปหน้านะครับยังอยู่กับ ID นี้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะไปทำมาอีกทำคลิปอีกนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปรีวิวทีมอะไรนะคอมเมนต์มาเลยนะครับงบน้อยนะครับเป็น ช่องผมเป็น รีวิวงบน้อยนะครับผมอยากให้ฟูลทีมไหนก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับก็ถ้าใครไม่ชอบกดไม่ชอบมานะครับจะรู้ว่ามีคนไม่ชอบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับผมต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บไปแล้ว